สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ทางรายการเราได้ติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาอย่างต่อเนื่องครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวงเงิน สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาท คิดว่าในวันนี้ก่อนเที่ยงคืนก็คงจะลงมติกันได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของกองทุนประกันสังคม อีก สามสิบ ปีข้างหน้าจะเหลือเท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่ากองทุนประกันสังคมก็อยู่ในฐานะล้มละลาย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงแรงงานได้เชิญพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองเข้าร่วมประชุมที่กระทรวงแรงงาน ผมก็มีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ในการประชุมอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ กระทรวงแรงงานจะเชิญพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอแนะหาแนวทางออกร่วมกัน ส่วนวันนี้ครับเราไปติดตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีพิพัฒน์รัฐกิจประการครับได้ชี้แจงเรื่องนี้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
ผมคิดว่าเพื่อนๆสมาชิกในขณะที่พี่มีความกังวลที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของกองทุนประกันสังคม ซึ่งขณะนี้เรามีกองทุนประกันสังคมสะสมเมื่อสิ้นปีที่แล้วประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านบาท แต่ในอนาคตเราจะมีการเก็บเงินเข้ากองทุน ต่อเนื่องทุกๆปี และจะขึ้นถึงจุดสูงสุดเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เราจะมีเงินสะสมในกองทุนประมาณ ห้า ล้านล้านบาท แต่หลังจากนั้น ไปเมื่อถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น กองทุน ห้า ล้านล้านบาท ก็จะกลับสภาพเป็นศูนย์ทันที เพราะขณะนี้เรามีผู้ใช้แรงงาน โดยเฉพาะคนไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย คนที่เสียชีวิต มากกว่าคนที่เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงาน โดย ประกันสังคมเราต้องมีการเตรียมความพร้อมว่า เมื่อถึงจุดจุดนั้นเราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการล้มละลายของกองทุนประกันสังคมอย่างไร กองทุนประกันสังคม ไม่ใช่เป็นของกระทรวงแรงงานเพียงอย่างเดียว เป็นเงินของเพื่อนๆที่ สนับที่ส่งเข้าไปในกองทุนประกันสังคมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ และภาครัฐโดยรัฐบาลอีก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ขณะนี้ ทางกระทรวงแรงงานเราได้มีการระดมสมองโดยการขอเชิญทุกพรรคการเมืองเข้าเสวนา ที่ผ่านมาคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆพรรคการเมืองทุกๆพรรคที่ได้กรุณาส่งเข้ามาร่วม เสนอข้อคิดเห็นต่างๆ และเรายังจะมีการ เสวนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลางเดือนตุลาคม ประมาณกลางเดือนคือใช้เวลาสองวัน ซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องขอรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขอให้พวกท่าน สมาชิกทุกๆท่านช่วยแจ้งทางพรรคของท่าน ว่าช่วยขอความกรุณานะครับ ส่งนักเศรษฐศาสตร์นักการเงินนักบัญชีหรือนักคิด ให้ช่วยกันเข้ามาเสวนาซึ่งตัวผมเองโดยจะให้ทางท่านปลัดกระทรวงทำหนังสือเชิญไปยังทุกพรรคการเมืองสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าเป็น ปัญหาของคนไทยทุกคน เป็นปัญหาของทุกพรรคการเมือง